ลัคนาราศีธนูในเดือนธันวาคมนี้มีดาวย้ายที่ส่งผลทั้งหมดเนี่ยหกครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งส่งผลในตำแหน่งสำคัญเลยนะครับ ก็คือตำแหน่งตัวตน ตำแหน่งคู่ครอง และตำแหน่งความเสียหายครับ ผมพูดถึงลัคนาราศีนะครับ ไม่ใช่ราศีแบบที่คุณเข้าใจทั่วไปนะครับ ดังนั้นต้องตรวจสอบก่อนนะครับ สามารถตรวจสอบได้ฟรีที่ แอท ซินแสครับ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี ครับ ใช้โค้ด สี่ห้าหก ครับ เพื่อตรวจสอบลัคนาราศีที่ถูกต้องนะครับ และดาวประจำตัวทั้ง สิบ ดวงเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอจากซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงดาวย้ายในเดือนธันวาคมนะครับ ซึ่งส่งผลกับชาวลัคนาราศีธนูครับ ดาวดวงแรกเลยก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารเนี่ยย้ายเข้ามาในตำแหน่งตัวตนนะครับ ก็จะส่งผลตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคมถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับ ซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ส่งผลกับชาวลัคนาราศีธนูโดยตรงเลยนะครับ เพราะเป็นตำแหน่งตัวตนนะครับ ดาวอังคารหมายถึงเรื่องของความกล้านะครับ ความขยันนะครับ แล้วก็การลงมือทำครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเข้ามาในตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะส่งผลโดยตรงทำให้คุณเนี่ยมีพลังล้นเหลือเลยนะครับ แล้วก็ขยันเกินปกติครับ ใครที่อาจจะรู้สึกว่าเออขี้เกียจไม่ค่อยอยากทำอะไรนะครับ ช่วงเวลานี้แหละครับ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะลุกขึ้นมานะครับ ทำอะไรแบบที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะทำมาก่อน ซึ่งก็จะส่งผลกับคุณทันทีเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ หก ธันวาถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ ดาวอังคารเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมาเจอกับดาวที่เป็นคู่ศัตรูนะครับ ก็คือหมายเลขหนึ่งดาวอาทิตย์เนี่ย ระวังนะครับ คุณอาจจะมีปากเสียงนะครับ หรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบๆตัวได้นะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยครับ แต่มีแง่ไม่ดีก็มีแง่ดีด้วยเหมือนกันนะครับ แง่ดีของดาวอังคารก็มีนะครับ เพราะว่าดาวเขาก็มีดาวคู่มิตรของเขานะครับ ก็คือหมายเลขหกครับถ้าดาวอังคารโคจรมานะครับในตำแหน่งตัวตน แล้วก็มีเลขหกอยู่ในช่องนี้นะครับ ก็จะถือว่าเจอดาวคู่มิตรกันนะครับ อันนี้ก็จะถือเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่า หกสามสามหก เนี่ยจะได้เรื่องเสน่ห์ครับ ได้เรื่องความขยันที่ถูกที่ถูกทางแหละนะครับ ทำไปแล้วเนี่ยแล้วก็มีผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ตำแหน่งดาวประจำตัวนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยควรจะต้องรู้แล้วนะครับ เราทุกคนนะครับจะมีดาวประจำตัวอยู่ สิบ ดวงนะครับ เป็นหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขศูนย์ครับ ซึ่งดาวประจำตัวเราเนี่ยมันไม่เปลี่ยนแปลงครับ มันอยู่ช่องไหนแล้วมันจะอยู่ตรงนั้นตลอดไปเลยนะครับ เหตุผลเดียวที่เราจะเปลี่ยนแปลงดาวประจำตัวเราได้เนี่ยก็มีวิธีเดียวเท่านั้นครับ ก็คือต้องจากโลกนี้ไปแล้วก็กลับมาใหม่นะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องรู้นะครับ นอกเหนือไปจากรู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเพื่อจะได้รู้ว่าดาวมันเข้ามาในช่องไหนเนี่ยยังต้องรู้ดาวประจำตัวด้วย เพื่อที่จะได้รู้ว่าดาวมันส่งผลกับเราโดยตรงเรื่องไหนบ้างนะครับดาวดวงที่สองนะครับที่ย้ายแล้วส่งผลในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก็คือ ดาวพุธครับดาวพุธหมายเลขสี่เนี่ยย้ายเข้ามาในตำแหน่งความเสียหายครับส่งผลตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคมถึงวันที่ยี่สิบหกธันวาคมนะครับก็ถือเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะครับดาวเกี่ยวกับการพบปะเจรจาการพูดคุยกับคนมากมายเลยนะครับเมื่อเข้ามาในตำแหน่งความเสียหายเนี่ยแปลว่าการสื่อสารเนี่ยเกิดความผิดพลาดครับหรือว่าสื่อสารไปแล้วเนี่ยคนเข้าใจผิดนะครับหรือคนเนี่ยฟังแล้วเนี่ยไม่เอออห่อหมกกับเราแล้วทีนี้นะครับดังนั้นเนี่ยช่วงเวลาแบบนี้แหละเป็นช่วงเวลาที่เราควรที่จะอยู่เงียบๆนะครับสงบปากสงบคำนะครับแล้วก็ไม่พูดอะไรที่ไม่จำเป็นนะครับหรืออย่าไปพูดอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญของเราอ่ะเราก็ไม่ต้องไปพูดนะครับเพราะว่าพูดไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียหายมากกว่าเป็นเรื่องดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยมีดาวประจำตัวอยู่ในช่องความเสียหายด้วยนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นเลขแปดเนี่ยโอ้โหนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับแค่อ้าปากพูดไม่กี่คำเนี่ยก็เป็นเรื่องได้นะครับเพราะว่าสี่แปดแปดสี่เนี่ยคือผู้ผิดนัดผิดสัญญาคดีความนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งครับดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งเนี่ยย้ายเข้ามาในตำแหน่งตัวตนนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมถึงวันที่สิบสี่มกราคมหกเก้านะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเอ่อเป็นดาวของผู้นำเป็นดาวของการตัดสินใจนะครับเป็นดาวของความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นดาวของการทำอะไรตามกฎตามระเบียบเมื่อย้ายเข้ามาในตำแหน่งตัวตนแบบนี้นะครับตัวคุณเองเนี่ยจะเป็นคนที่เอ่อมีความเป็นผู้นำมากขึ้นนะครับตัดสินใจอะไรได้เด็ดขาดขึ้นนะครับหรือว่ามีเหตุให้คุณเนี่ยโดดเด่นมีชื่อเสียงมากขึ้นครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเมื่อขึ้นสู่บนท้องฟ้าแล้วเนี่ยนะครับก็จะไม่สามารถที่จะเห็นแสงของดาวดวงอื่นอีกได้นะครับเพราะว่ากลบหมดดาวอาทิตย์เนี่ยแสงอาทิตย์เนี่ยกลบแสงดาวดวงอื่นหมดนั่นเองนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเลขห้าอยู่ในช่องนี้ด้วยนะครับเป็นดาวประจำตัวอยู่ในช่องตัวตนแล้วมีเป็นเลขห้าเนี่ยนะอาทิตย์เดินโคจรมาเจอแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับก็จะเกิดเรื่องดีๆนะครับมีผู้ใหญ่มาสนับสนุนช่วยเหลือนะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่นักพยากรณ์เนี่ยจะใช้ในการแบ่งคนเป็นราศีต่างๆนั่นเองอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือสิบหกธันวาถึงสิบสี่มกราราศีธนูอันนี้คือเวลานักพยากรณ์เขาพูดกันรู้ไหมครับว่านี่คือคำพูดแบบย่อนะครับถ้าพูดแบบเต็มๆเลยเนี่ยจะต้องบอกว่าคนที่เกิดสิบหกธันวาคมถึงสิบสี่มกราคมดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งอยู่ในช่องราศีธนูอ่ามันจะเป็นแบบนี้ครับแล้วเขาก็ตัดออกเหลือแค่สิบหกธันวาถึงสิบสี่มกราราศีธนูนะจริงๆแล้วเนี่ยเขากำลังพูดถึงดาวประจำตัวคุณเพียงแค่หนึ่งดาวครับก็คือดาวอาทิตย์นี่แหละคือหมายเลขหนึ่งดวงเดียวเท่านั้นครับแต่เราเนี่ยมีทั้งหมดสิบเลขสิบดาวนะครับดังนั้นเนี่ยผมถึงเน้นย้ำไงครับว่าควรที่จะเอ่อลองลงทะเบียนในแอดซินแสเพื่อที่จะเห็นว่าตัวเองมีดาวอยู่ช่องไหนบ้างเวลาฟังนักพยากรณ์พูดเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นฟังผมก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยเวลาฟังใครก็ตามเนี่ยเรายังจับจุดได้หรือว่าฟังแล้วรู้เรื่องนะครับถ้าฟังเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวเนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่า ฟังไปแล้วมันไม่ตรงกับดวงคุณหรอกครับเพราะว่าคนเราทุกคนเนี่ยเกิดราศีเดียวกันดวงก็ไม่เหมือนกันครับเกิดลัคนาราศีเดียวกันดวงก็ไม่เหมือนกันครับมันมีความแตกต่างอยู่นะครับมันมีรายละเอียดที่แตกต่างซึ่งมันก็เกิดจากดาวที่มันกระทบกันนี่แหละครับดาวดวงต่อไปนะครับที่ย้ายในเดือนธันวาคมนี้ก็คือดาวศุกร์หมายเลขหกครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งตัวตนนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมปีหน้าเลยนะครับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่ส่งผลโดยตรงกับเรื่องการเงินและก็ความรักนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเอ่อเข้ามาในตำแหน่งตัวตนเนี่ยก็ส่งผลกับคุณโดยตรงเรื่องเงินแล้วก็เรื่องเสน่ห์นั่นเองครับถ้าดาวมาเจอดาวที่ดีในช่องนี้ด้วยนะครับก็การเงินมากขึ้นเสน่ห์มากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดมาเจอดาวที่เป็นคู่ศัตรูนะครับก็มีโอกาสเสียเงินนะครับแล้วก็มีโอกาสมีมีปัญหาในเรื่องของความรักด้วยนะครับดาวอะไรล่ะที่เป็นดาวประจำตัวเราที่ยืนรออยู่แล้วดาวศุกร์เข้ามาเนี่ยจะทำให้เสียหายได้นั่นก็คือหมายเลขเจ็ดดาวเสาร์นั่นเองนะครับส่วนดาวที่ดีเนี่ยคือหมายเลขสามนะครับก็คือเอ่อเป็นดาวคู่มิตรของหมายเลขหกนะครับซึ่งเป็นดาวศุกร์นะครับหมายเลขสามดาวอังคารจะเป็นดาวคู่มิตรนี่แหละครับรายละเอียดแบบนี้ผมบอกไว้แล้วในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตของผมนะครับสามารถไปอ่านได้แบบเจาะจงได้เลยนะครับแล้วระบบก็จะแจ้งเตือนในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมลงทะเบียนนะครับเพราะว่าลงทะเบียนฟรีครับไม่ได้มีการใช้ข้อมูลส่วนตัวด้วยนะครับชื่อเบอร์โทรอีเมลบัตรเครดิตก็ไม่ไม่ต้องใช้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลงทะเบียนดูได้เลยนะครับดาวดวงต่อไปนะครับไม่พูดถึงคงไม่ได้นะครับก็คือดาวพฤหัสครับดาวพฤหัสเนี่ยปกติจะย้ายแค่ปีละหนึ่งครั้งนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นการย้ายเป็นรอบสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับปีนี้เนี่ยดาวพฤหัสย้ายอยู่ สองสาม ครั้งเลยนะครับก็เป็นช่วงจังหวะการโคจรของดวงดาวนะครับดาวมันก็เลยเปลี่ยนตำแหน่งบ่อยนะไม่ใช่ที่เรื่องเหนือธรรมชาติใดๆทั้งสิ้นนะครับเข้ามาในตำแหน่งคู่ครองครับส่งผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปีหน้าเลยนะครับพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่เป็นดาวความรู้เป็นดาวครูอาจารย์เป็นดาวคุณธรรมเป็นดาวของความมั่นคงนะครับเมื่อเข้ามาในตำแหน่งคู่ครองเนี่ยใครที่ยังไม่มีคู่เนี่ยมีโอกาสมีข่าวดีเรื่องคู่นะครับส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนเนี่ยจะมีการพูดคุยกันอย่างมีเหตุผลมากขึ้นนั่นเองนะครับในบางรายนะครับถ้าไม่ได้เจอคู่นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการมีความมั่นคงในฐานะหรือว่าในความเป็นอยู่นะครับบางคนได้บ้านได้รถอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับดาวคู่มิตรของดาวพฤหัสเนี่ยก็คือหมายเลขหนึ่งครับแล้วก็ดาวคู่ศัตรูของดาวพฤหัสเนี่ยก็คือหมายเลขสองนั่นเองนะครับดังนั้นก็ไปดูให้ดีนะครับว่าในช่องคู่ครองของเราเนี่ยมีดาวประจำตัวเป็นเลขอะไรนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขสี่ดาวพุธครับหมายเลขสี่ดาวพุธก็ย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับย้ายจากตำแหน่งความเสียหายเข้ามาที่ตำแหน่งตัวตนส่งผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับเข้ามาในตำแหน่งตัวตนเอาละครับเมื่อเข้ามาตำแหน่งนี้ก็ได้เวลาพูดแล้วครับเมื่อก่อนหน้านี้เป็นช่วงเวลาในการหยุดพูดใช่ไหมครับแต่เมื่อเข้ามาในตำแหน่งตัวตนคุณก็สามารถที่จะพูดได้ละทีนี้ก็จะใช้ วาทศิลป์การเจรจาศิลปะในการพูดจานะครับเพื่อที่จะเจรจาต่อรองนะครับให้ได้ผลประโยชน์กับตัวคุณเองมากขึ้นนั่นเองครับเพราะว่ามีโอกาสจะได้เจอคนมากมายแล้วก็มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับก็มีดาวมารวมกันอยู่ในช่องตัวตนหลายดาวด้วยกันนะครับในเดือนนี้ก็จะมีทั้งเลขสี่เลขหกเลขหนึ่งเลขสามเลยนะครับก็ใช้เป็นประโยชน์นะครับโดยเฉพาะใครที่มีดาวประจำตัวอยู่ในช่องตัวตนด้วยนะครับก็จะมีการ action กันนะครับหรือว่าเกิดการกระทบกันเป็นพิเศษนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้นะก็ขอให้เป็นเรื่องดีนะครับมากกว่าเรื่องไม่ดีสำหรับใครที่ยังไม่รู้ดาวประจำตัวว่าตัวเองมีตรงไหนเลขอะไรที่ไหนบ้างนะครับผมว่าปิดคลิปแล้วก็ไปดู Netflix น่าจะสนุกกว่านะครับเพราะว่าถ้าดูดวงแบบไม่รู้อะไรเลยนะแบบเดิมๆนะครับไม่มีประโยชน์ครับเราสู้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับการดูดวงที่แท้จริงเนี่ยเราต้องดูเพื่อที่จะวางแผนชีวิตได้นะครับซึ่งการวางแผนชีวิตได้อย่างดีเนี่ยก็คือการที่จะต้องเอ่อควรต้องรู้นะครับว่ามีดาวประจำตัวอยู่ตรงไหนยังไงบ้างนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ทราบนะครับก็ ไลน์ แอด ซินแสนะครับ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี ใส่โค้ดแนะนำว่า สี่ห้าหก นะครับแล้วก็ลงทะเบียนใช้งานได้ฟรีเลยครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับก็เป็นภาพรวมของดาวที่ย้ายแล้วส่งผลกับทุกๆคนนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดลัคนาราศีไหนก็ตามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมยังอยากจะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยยังคงเป็นภาพรวมที่กว้างนะครับเป็นกรอบกว้างๆนะครับรายละเอียดจริงๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะลัคนาราศีเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าดวงคุณจะเหมือนกันนะครับสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องรู้บาร์โค้ดชีวิตของตัวเองนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะดูบาร์โค้ดชีวิตของตัวเองได้นะครับในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับก็เพียงแค่เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์นะครับ แอท ซินแส แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี นะครับจากนั้นเนี่ยคุณก็กดปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็ใส่เพียงแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วก็ใส่โค้ด สี่ห้าหก ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วันนะครับสบายใจได้นะครับระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตของผมเนี่ยไม่มีการขอข้อมูลส่วนตัวนะครับคุณไม่ต้องใส่ชื่อไม่ต้องใส่เบอร์โทรไม่ต้องใส่อีเมลไม่ต้องใส่บัตรเครดิตไม่ต้องใส่บัตรประชาชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีข้อมูลอะไรที่จะไปตัดเงินคุณได้เลยนะครับเวลาคุณใช้ครบแล้วนะครับคุณก็มีทางเลือกสองทางครับทางเลือกแรกเลยก็คือเติมวันใช้ต่อครับก็จะมีแพ็กเกจให้คุณเลือกนะครับรายสัปดาห์รายเดือนรายครึ่งปีรายปีครับหรืออีกทางหนึ่งนะครับก็คือแชร์ต่อใช้ฟรีครับคุณก็แชร์ให้คนในบ้านของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะใช้ฟรีเหมือนกันนะครับไม่มีการเสียเครดิตแน่นอนครับเพราะว่าไม่ขอข้อมูลส่วนตัวอย่างที่บอกไปนะครับที่สำคัญนะครับถ้าคุณแชร์แล้วนะครับเพื่อนคุณได้ใช้ฟรีใช่ไหมครับคุณได้คะแนนสติครับคุณแชร์ไปครบหนึ่งร้อยคนเมื่อไหร่นะครับคุณสามารถนำคะแนนสตินั้นเนี่ยมาแลกเป็นเงินสดคืนกับผมได้เลยนะครับติดต่อที่ปุ่มติดต่อแอดมินนะครับแล้วก็ขอแลกเงินได้เลยครับในคอนเซปต์ของซินแสเรานะครับใช้ได้สติแชร์ได้สตังค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา